จำฉันไม่ได้เหรอ เอามันออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เอาออกไปเอามันออกไป
เฮ้ย
เอามันออกไปจากบ้านฉัน
นี่คุณจะทำอะไรอ่ะ
ออกไป ฉันก็จะเอานางลูกเมียน้อยนี่ออกไปจากบ้านฉันไง
เนลีผมบอกให้หยุดไง
ออกไป ดูเหมือนว่าเธอจะจำได้แล้วนะ ว่าฉันเป็นใคร รู้ไหม ที่ฉันบอกว่าเหมือน ไม่ใช่หน้าตา แต่เป็นสันดานของพวกแกต่างหาก แกอยากเข้ามาอยู่ที่นี่มากนักใช่ไหมถึงขนาดต้องเผาบ้านตัวเอง
คุณเนรี หมายความว่ายังไงคะ
จะหมายความว่ายังไง ก็นางนี่มันเผาบ้านตัวเอง เพื่อใส่ร้ายให้นาสิทธิ์คิดว่าเป็นฝีมือฉัน แถมมันยังได้เข้ามาอยู่ที่นี่อีกเป็นฉันฉันก็เผา
คุณเนรีใจเย็นๆค่ะ อย่าทำร้ายกันเลยนะคะ คุณจะทำอะไรอะ
ฉันก็จะยิงคนที่มันบุกรุกบ้านฉันไง แกจะออกไปหรือจะตายที่นี่
คุณเนรีใจเย็นๆวางปืนลงแล้วคุยกันดีๆค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน ถ้าแกตายฉันก็จะได้รู้ว่ามันยกอะไรให้แกบ้าง แต่ถ้าแกตาย ฉันก็ไม่ได้อะไรเหมือนกัน ออกไป แล้วอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
BugabooInter